Introducing your referee in charge, Mr. Chanin Tepsupan. And now, introducing first, fighting over the red corner, 22 years of age, she stands 162 centimeters tall and weighing at 117.3 pounds. She holds a record of 10 wins, 5 losses and 1 draw, representing Iran. Let's hear it for Faezeh Fali. And her opponent fighting over the blue corner, 20 years of age. She stands at 171 centimeters tall and weighing at 117.9 pounds. She holds a record of 10 wins and 4 losses. Representing England, let's hear it for Ellie Harber.
เอาละครับมาดูกันครับ คู่แรกของเราในวันนี้ครับ มวยหญิงครับ ฟาเอเซฟาลีกับเอลี่ฮาเบอร์ครับ อิหร่านปะทะอังกฤษครับ สัญญาณครับชกครับยกแรกครับ เล็กกว่าครับเดินเข้าหาครับพยายามเตะยังไม่เข้าเตะขวาฉลับไปนิดหนึ่งครับซ้ายอีกทีหนึ่งครับเอลี่ หมัดซ้ายกระแทกไปครับ ขยับทีไว้ครับ ซ้ายมาหลุดแล้วก็โดนลงโทษครับ วงในดูครับจังหวะวงในตีครับ กรรมการแยกก่อนครับ
เอลลี่นี่ได้ใหญ่นะครับแต่ว่าไฟเอเซเนี่ย ได้ในเรื่องของประสบการณ์นะครับ มวยหญิงก็โอ้ยนี่ครับแหมมีศอกมาแล้ว2นาทีพัก2นาทีนะครับถือว่าเป็นเกมเร็ว โอ้วอร์มไม่ถึงนี่แหมมีโอกาสโดนล่อเป้าได้ครับเอาละครับอาวุธเนี่ยเริ่มจะออกกันเน้นๆแล้วครับ ในช่วงเกือบๆ1นาทีของยกแรก
เอาครับดูจังหวะขวางครับขวางแล้วพยายามจะตีโค้งๆเข้าไปครับ แยกก่อนครับลากมาสับมือ แข้งขวาครับของเอลี่อู้ยเจอหมัดกระแทกครับฟาเอเซ ขยับเตะขาครับ เตะอีกทีครับแข้งขวาครับแต่ต้องลงทุนแหละครับทางด้านฟาเอเซครับแต่ตอนนี้นี่ยังเข้าไม่ได้ไม่ถึงตัวครับเข้าถึงตัวก็โดนตีครับเจอขวางแล้วตีครับ มวยหญิงนี่ชก2นาทีพัก2นาทีครับต้องรีบครับทางด้านฟาเอเซ
ก็พยายามจะหาโอกาสเดินเข้าหานะครับ 1-2 ของเอลลี่ มาครับ ขยับกันใกล้ๆแหมมีแยบเพิ่มในส่วนของอาวุธที่หลากหลายมากขึ้นนะครับโอ้เตะล่างอีกทีนึงครับ ไฟเซตัวเล็กกว่าต้องลงทุนครับต้องเร็วกว่านี้ครับ โดนแข้งครับแหมเอาละครับแหมเริ่มจะมีโต้ด้วยซ้ายครับเตะตัดล่างเอาละครับวงในจับมา แหมดูแล้วยังจับกันแล้วตีกันยากครับ
แยกออกมาก่อนครับ จับมือเดินมาหมัดขวาครับขวางแล้วเจอศอกสั้นๆครับเตะขวาหลุดไปอีกครับ ต่อยตั้งรับง้างครับง้างก่อนเตะซ้ายหลุดแล้วซ้ายคืนมาก็หลุดเหมือนกันครับ โอ้ยังสืบเท้าไม่ลึกพอครับเตะซ้ายมาขวาคืน ช่วงท้ายครับปลายยกเตะขวาแล้วก็เสียงระฆังมาหมดยก
โอ้โหนี่ครับ2นาทีพัก2นาทีเนี่ยเร็วมากนะครับ เกมการชก2นาทีครับผ่านไปอย่างรวดเร็วในยกแรก ไฟเซนี่ก็พยายามจะเดินเข้าหาครับส่วนเอลี่ก็มีอาวุธที่หลากหลายนะครับ ที่คิ้วของไฟเซนี่ก็เริ่มจะมีบาดแผลมาแล้ว
ดูครับไฮไลท์ครับ พยายามต่อยหมัดครับ เจอแข้งขวาดักไว้ครับ ขวามาครับไฟเซพยายามต่อยคืนครับ ขวางแล้วตีครับติดหัวไหล่ครับ ตีคืนไปครับ ต่อยขวาฉลับไปครับ กลับมาลุ้นกันต่อครับ RWS Rajadamnern World Series ครับ ยกแรกผ่านครับ มวยหญิงคู่แรกเดี๋ยวเรามาดูคะแนนกันนิดนึงครับ เช็คคะแนนกันหน่อยครับคะแนนออกมาเนี่ยเป็นเอลี่ฮาร์เบอร์ครับ10-9 ทั้ง3เสียงครับ ครับตอนนี้นี่อยู่เฉยไม่ได้ครับ ไฟเซ จะเจอศอกไปเมื่อสักครู่นี่ถึงก็หยุดเหมือนกันครับโอ้โหจะหมุนครับจะศอกกลับเตะมาโดนบวกคืนครับ รวบไปครับวงในคีบตีตีคืนครับยัดไป
ถือว่ากดดันทางฝั่งของนักชกอิหร่านก่อนนะครับ คะแนนนี่3เสียงนะครับยกแรกที่ตามอยู่ยกนี้ก็ต้องลงทุนมากขึ้นแหละครับเพราะว่าช่วงชกนี่สั้นกว่าด้วยนะครับ ประสบการณ์มากกว่าครับก็นี่ครับลุยไปครับบดเข้าไปครับเริ่มจะมีใบหน้าลำตัวครับ หมัดเนี่ยเริ่มจะมาเหมือนกัน
คือตอนนี้เนี่ยเหมือนต้องการความหลากหลายมากขึ้นครับทางนั้นไฟเซครับ หมัดซ้ายกระแทกไปครับพยายามต่อยครับต่อยครับ เอลี่ตีครับ โอ้นี่ครับแต่ความใหญ่ ตอนนี้นี่ยังไม่ได้เปรียบกว่ากันเยอะครับเตะหลุดอีกแล้วครับเอลี่พยายามเข้ามาถึงตัวครับไฟเซ พยายามตีวงในตีครับ
โอ้เริ่มจะถึงตัวเหมือนกันนะครับ แม่เอลี่เองนี่รูปร่างดีแต่ว่าประหยัดอาวุธไม่ได้ครับแม่ ถ้าเกิดว่ายกนี้นี่เสมอได้นี่ได้ลุ้นเลยนะครับยกสุดท้ายนี่ ใส่กันยับแน่ครับยกนี้นี่ ไฟเซต้องมองถึงแต้มตีเสมอได้ก่อนครับ
เดินมาครับยับซ้ายครับ ขยับทีไปอีกครับไปขวามาซ้ายหลุดครับ รอจังหวะยังไงดีครับ วงในตีตีครับเอลี่ตีครับวงใน
แต่ว่าลูกขวางหน้าแล้วก็เสียบเข่านี่ยัง สร้างปัญหาให้กับฟาเอเซฟาลีอยู่นะครับ ขยับเดินเข้าไปโอ้มียับซ้าย เริ่มจะมั่นใจครับช่วงปลายยกถึงตัวครับฟาเอเซ โอ้แต่ว่าวงในเนี่ยดูแขนขวาครับ ป้ายหน้าไว้เลยครับโอ้โหหมดยกที่2 ชูมือด้วยความมั่นใจเลยนะครับเอลี่ฮาร์เบอร์จากอังกฤษครับในวัย 20 ขณะที่ฟาเอเซในช่วงกลางๆยกนี่เหมือนจะดีขึ้นนะครับ มีหมัดต่อยลำตัวขึ้น ใบหน้าครับแต่สุดท้ายนี่ต้องลุ้นคะแนนกันนะครับว่า จะออกมาแบบไหน
ดูครับภาพช้าครับหลุดแล้วก็แข้งขวาครับเบิ้ลไป2แข้งครับ หมัดขวากระแทกมาครับเตะซ้ายครับ ขยับต่อยวงในยกเข่าขึ้นมาครับสับศอกขวาครับ หมุนมาครับบล็อกไว้ครับ แล้วก็เติมแข้งซ้ายครับ กลับมาลุ้นกันต่อครับ RWS Rajadamnern World Series ครับ2ยกผ่านครับ มวยหญิงของเราในวันนี้ครับหนึ่งเดียวครับ ลุยกันต่อครับไฟเซกับ เอลี่ฮาร์เบอร์ครับ คะแนนออกมาเนี่ยไม่เอกฉันท์นะครับยกที่ผ่านมาครับแต่เสียงส่วนใหญ่ก็ยังเป็นทางด้านเอลี่ครับเท่ากับเสมอก็1เสียงครับแล้วก็มีชนะทางด้านเอลี่เนี่ยนำห่าง2แต้ม2เสียงด้วยกัน
ยกนี้นี่ก็ต้องลงทุนมากขึ้นแหละครับทางด้านฟาเอเซ นี่คือจำนวนวุฒิที่เข้าเป้าชัดเจนนะครับโอ้โหดูยกที่แล้วเนี่ยสูสีมากครับ คะแนนเลยออกมาไม่เป็นเอกฉันท์นะครับแต่ว่าเสียงส่วนใหญ่อยู่ที่อาลีเอาแล้วครับโอ้หมัดแย็บซ้ายครับของฟาเอเซ ยกนี้นี่แหมเริ่มจะเพิ่มความดุดันเข้าไป เอลี่เองนี่ครับแหมมีแข้งซ้ายครับแหมแต่ว่าฟาเอเซเดินไม่ต่อเนื่องนะครับออก 1-2 ก็แหมออกมาถอยอีกแล้ว อ่ะวงนอกครับแข้งไปครับเอลี่ ถือว่าต่อยได้ผ่อนคลายกว่านะครับแหมจังหวะต่อย เตะไปหมัดคืน
ไปครับแยกมาก่อนครับ ลุยต่อครับ ขยับเตะซ้ายเจอหมัดสวนขึ้นมาพยายามต่อยหมัดตอนนี้นี่ก็ยังไม่แม่นครับไฟเซครับ ศอกดักไว้อีกครับเอลี่ ทีไว้ครับตอนนี้นี่เหมือนมั่นใจแล้วครับเตะซ้ายครับออกมาตั้งรับครับทีบครับ นั่นเอลี่ ไฟเซชักจะเข้าไม่ถึงตัวครับเจอเข่าดักเอาไว้อีกครับกระโดดเข้าไปเตะซ้ายดักมาไว้ก่อนครับทางด้านไฟเซ แข้งขวาบวกหมัดขวาคืนบวกคืนครับจังหวะล็อกคอแล้วตีโอ้โห นี่ครับแยกเลยครับ
วงในเนี่ยถือว่ายังไว้ใจได้นะครับเอลี่ฮาร์เบอร์ นี่ครับแย็บซ้ายแล้ววนออกไปครับอ้าวแม่มีแลกหมัดแบบนี้นี่ได้ลุ้นนะครับแม่จะศอกกลับครับไฟเซ เกมนี้ยังไม่จบนะครับอ้าวฟันศอกย้ำเข้าไปอีกทีนึงครับ ยังมีเวลาให้กับไฟเอเซเนี่ยอีกประมาณ20วิครับเดี๋ยวดูว่าจะทันไม่ทัน คะแนนเสียงส่วนใหญ่เนี่ยห่างอยู่2แต้มนะครับเนี่ยฮะก็พยายามจะลุยเต็มที่ครับโอ้เจอเข่า แล้วก็จังหวะกอด กินเวลาไปครับนี่ครับแหม่สอกกลับคืนเหมือนกันวงในเอาลากมาเลยครับลากมาตีครับนี่คือช็อตสุดท้ายครับโอ้โห นี่คือมวยหญิงในคู่ prelim คู่ที่1ของเรานะครับ ถือว่าเป็น2นักชกที่แหม่ต่อยสนุกเลยครับเกมการชก เอลลี่ในไฟที่2ใน RWS นะครับ กำลังจะได้รับการชูมือ นี่ครับมั่นใจเข้ามุมเลย
ดูครับไฮไลท์เกิดอะไรขึ้นบ้างครับจังหวะหมัดซ้ายแลกกับแข้งครับ วงในพยายามสับศอกแต่ก็ไม่เข้าจุดโฟกัสครับ มันนี่กระแทกได้ครับ เจอก้านคอเนี่ยมันก็ยืนเฉยเลยครับไฟเซครับ ศอกกลับเข้าไปครับ ศอกขวาครับต่อยคืนมาไม่โดนครับหมุนคืนไปบ้างครับแต่บล็อกได้ครับ ขยับเตะซ้ายเนี่ยเกือบเข้าปากครับ ยกเข้ามาแล้วก็หมัดซ้ายกระแทกไปแต่ก็โดนหมัดซ้ายสวนขึ้นมา แข้งขวาครับเข้าก้านคอครับคู่นี้ครับเต็มๆครับต่อยคืนเฉยเลยครับ เตะขวาไปครับต่อยคืน
เอาละครับสู้กันมา3ยกเนี่ยเดี๋ยวมาดูการชูมือกันครับ
Of the three rounds of Muay Thai action,
คู่แรกของเรานะครับในค่ำคืนนี้
to the judges' scorecard. The first judge score is
คะแนนแรก
30 to 27.
30 ต่อ 27
The second judge scored 29 to 28.
29 ต่อ 28 นะครับคะแนนที่ 2และคะแนนสุดท้าย
The third judge scored 30 to 27.
นี่ครับ30 ต่อ 27 นะครับ
Declaring your winner by way of unanimous
คะแนนนี้เป็นเอกฉันท์สำหรับผู้ชนะ คนหนึ่งในหลังน้ำตาแล้วครับอีกคนหนึ่งก็ยิ้มได้นะครับ ไปที่มุมน้ำเงินครับ เอลลี่ฮาร์เบอร์นะครับจากวัตฟอร์ดประเทศอังกฤษครับก็เป็นฝ่ายชนะคะแนน ฟาเอเซฟารีจากอิหร่านไปได้ครับอย่างเป็นเอกฉันท์27 30 2 เสียงนะครับแล้วก็29 ต่อ 28 1 เสียงครับ นี่ครับก็ได้ชัยไปอย่างสวยงามนะครับ